สวัสดีครับผมนิวโตโต้คาร์นะครับแล้วก็วันนี้มีลูกค้าน่ารักคนหนึ่งนะครับมาซื้อรถกับทางศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ดูครับว่าเขามาทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะซื้อที่โตโต้คาร์นะครับสวัสดีสวัสดีครับพี่เดือน
ค่ะ
ครับวันนี้พี่เดือนมาซื้อรถเป็นรถรุ่นอะไรครับพี่
Toyota Altis ค่ะ
โตโยต้าอัลติสนะครับพี่เดือนพี่เดือนเนี่ยเดินทางเข้ามาที่โตโต้คาร์ในกี่ครั้งแล้ว
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อที่นี่เลยค่ะ
ตัดสินใจซื้อเลยในครั้งเดียวทำไมพี่ตัดสินใจซื้อในอ่าในวิบตาเดียวหรือว่าครั้งเดียวที่จะซื้อเพราะอะไรครับพี่
ค่ะ ก็ ดูรถแล้วก็ได้ทดลองขับ ก็โอเครู้สึกถูกใจค่ะ
อ่าก็คือพี่บอกพี่เดือนก็บอกว่าได้อ่าได้ลองขับรถด้วยนะครับแล้วก็ดูสภาพภายในครับพี่รู้สึกประทับใจเลย
ค่ะได้ลอง ใช่ ใช่
ตัดสินใจได้ซื้อเลยนะครับพี่โอ้ต้องขอบคุณมากนะครับพี่แล้วก็อ่าพี่เดือนเนี่ยรู้จักโตโต้คาร์เนี่ยจากสื่อออนไลน์ไหนครับพี่
โอเค อ๋อ พี่เจอในเพจ Facebook แล้วก็ลอง search Google Map แล้วก็มาที่นี่เลย
อ๋อโอเคก็คือพี่เดือนเขาบอกว่าเขาได้ดูจากเพจ Facebook ศูนย์รถมือสองนั่นเองนะครับจากเพจโตโต้คาร์ถูกต้องไหมครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อ่าพี่เดือนในการจัดไฟแนนซ์ของเราเนี่ยยุ่งยากไหมสำหรับสำหรับพี่เลยตรงๆเลย
อืมดูแล้วไม่ยุ่งยากนะคะ
ไม่ยุ่งยากใช่ไหมอ่านะครับเห็นไหม
อนุมัติไว
จัดอ่าจัดง่ายรู้ผลไวใช่ไหมพี่เดือนใช่ไหมทราบผลเลยนะครับอ่าพี่เดือนถ้าผมอยากได้พี่เดือนอ่ะเป็นลูกค้าฐานลูกค้าเก่าอีกกลับมาซื้อกันที่สองที่สามเนี่ยผมต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างหรือว่าทำอย่างนี้ให้มันดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปผมอยากขอคำแนะนำจากพี่หน่อย
ผ่าน ใช่รู้ผลไว พี่ว่าไม่มีอะไรแล้วนะพี่ว่าโอเคแล้วอะ
ครับพี่
เพราะว่าทางเต็นท์ดูแลดีทุกอย่างเลยอะ
ครับพี่โอเคก็อย่างสุดท้ายนะพี่เดือนทางผมเนี่ยทางศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์เนี่ยจะมีการประเมินด้วยนะครับว่าจะเข้าสโลแกนที่โตโต้คาร์ตั้งไว้หรือเปล่านะฮะก็คือโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจจะผ่านในสายตาพี่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าผ่านในสายตาพี่เดือนเนี่ยกดไลค์หน่อยแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็ยืนนิ่งๆแล้วค่อยอธิบายทีหลังนะครับพี่เดือน <laughs> ครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่เดือนเนี่ยจะยกไลค์ให้ศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์หรือเปล่านะครับผมอยากให้สัญญาณหนึ่งสองสามเป็นค่อยยกนะครับหรือว่าไม่ยกก็ได้นะ
ค่ะ
โอเคเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสามครับโอเคขอบคุณพี่เดือนมากเลยนะครับพี่วันนี้ที่ได้มาซื้อรถกับศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์ของของทางเต็นท์ไปนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้พี่เดือนขอให้สุขภาพพี่เดือนร่างกายแข็งแรงแล้วก็ครอบครัวของพี่เดือนอ่าเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมนิวโตโต้คาร์แล้วก็พี่เดือนนะครับวันนี้ขอจากขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยว